ครับ
เอายากหลานน้อยซั่นติ
โอ้ยบางยาเนี่ยไปงุ้มหอยของเขามา
โอ้ งึดหลายเนาะโอ้ยจะแม่นมันเนาะเทิงงานเทิงเวียกอืม
เออไป
จ้ะ
งุ้มหอยหอยขม
ค่ะ เอาก็สิว่าสิมาเอ่อเว้ากันเรื่องโค้งสุดท้ายนี่แหล้วเป็นจั่งใดเซียนงวดนี้เฮา
ซื้อกันเนาะ
ถึกนั่นแล้ว ถึกนั่นแล้วเนาะ
มันเสียงที่บ่ถูก
เลขเขาแล้วแม่นบ่ถึกนั่นแล้วนี่คือว่าฝันดีคือจั่งใด
ฝันฝันกับว่ามันเรียกเข้าส่งดอก
อืมแสดงว่างวดนี้ฝันซั่นบ่ฝันว่าจั่งใดคือจั่งใดไปจั่งใด
หลายสูตรแล้วก็ต้องเสี่ยวสูตรเด้
อืมนี่ล่ะสูตรล่างแม่นๆนี่ล่ะกับเลขเอ่อบนเฮานี่ก็สุดยอดแล้ว
เออลางลางมันเป็นแต่มาบ่ของวันนี้คือว่าฝันเกี่ยว
อืมหมายถึง
ฝันแนวใหม่
ฝันว่าจั่งใดล่ะ
โอ้ยฝันวันตีสามตีสี่นี่ฝันฝันว่าได้เป็นตำรวจพะนะ
เอาคือบ่ได้เป็นตำคือได้เป็นตำรวจคือบ่ฝันว่าเขาจับเขาหยังไปจั่งซั้นพอได้โชคได้หมาน
ที่ไปจับเขาไหม
โอ้จ้า
เป็นตำรวจไปช่วยจับไปคือจังไปจับแบบพวกไอ้เนี่ยนะพวกตั้งดาวนี่เนี่ย
โอ้ค่ะ
มันก็เลยว่าจับเขามาร่วมร่วมกันแล้วเขาเลยถามว่าเอ้าอันที่จับจับมาเรียกค่าไทยบอกว่าสัตว์เขาถามว่า
อืม
เลยว่าถ้าเรียกค่าไทยเสียผู้ละจักบาทว่าสั่นถามเขาขึ้น
จ้า
เขาเลยว่าให้ห้าสิบบาท
วิ
เป็นเลขบ่
บ่แม่นเขาบอกเลขบ่ค่ะเซียน
แล้วแล้ว
อ้าวมันตรงกับอายุตัวนั้นบ่แม่นติ
งาน
แน่ได้เป็นตำรวจก็สิบ่ออกอายุนั่นบ่รึจั่งใด
จับเขาเอาเงินมาใส่มือให้เอาว่าเอาผู้ละห้าสิบบาทเลี้ยงแถวกันมากคือเด็กหน่อยเขาแถวเนี่ย
อืมแต่ว่าเขาเอาเงินใส่มือให้อยู่แม่นบ่จ้า
งาน
อุ๊ยสิบ่ห้าห้าศูนย์บ่น้อนี่น้อ
วันนี้มันมันมีเฮ็ดสูตรขึ้นมาอีกสี่ตัวสี่ตัวสิสิว่าสิว่าสี่ทิศกับว่าแมนมันบ่ได้เฮ็ดสูตรสี่ทิศมันเฮ็ดเป็นคือเครื่องหมายบวกนั่นแหมแต่ว่าก็คล้ายๆแบบนั้นล่ะ
จ้า จ้า อืมสูตรนี้มันเดินดีติ
มันก็มันมัน มันมาเข้ากับตัวนี้ไหม
โอ้ค่ะมันมีมีตัวใดแหน่ค่ะเว้าสู่ฟังแหน่ค่ะได้เว้าให้ เอฟ ซี ฟัง
มีเจ็ด
จ้า
สี่มีห้ามีศูนย์
จ้า แน่อันคือเครื่องหมายบวกแล้วก็มีเจ็ดอยู่เทิงๆสี่อยู่ข้างๆแล้วก็ห้าอยู่ข้างล่างแล้วศูนย์อยู่ใต้ล่างแม่นบ่จ้า
แม่น เขาเขียนเชียงไม้บวกเขาก็เขียนอะไรเขียนตัวเลขใส่งามมันนะ
แม่ แม่นจ้าแม่นจ้าเข้าใจอยู่
เออเขียนไว้รถก็ได้
อืม จ้าเขียนเขียนเขียนไว้แล้วค่ะแม่น
เออ
ค่ะแม่นจับคู่นี่เซียนสิจับแบบใดจ้า
จับเกาเกาลักลักศูนย์มา
จ้า
ลักศูนย์ก็ลักเจ็ด
จ้า
เท่านั้นล่ะว่าต้องไปวนไปวนมาหลาย
อืม ก็คือมีตัวใดแน่
เจ็ดห้า อันศูนย์ศูนย์กับศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด
ศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด
เออศูนย์สี่บ่เอาหัวหรอกผู้ใดเสียเอา
นี่ จ้า
มันก็รักเจ็ดกับ เจ็ดสี่เจ็ดห้าตัว
เจ็ดสี่
นี่
เจ็ดห้า
เจ็ดศูนย์นั่นบ่เจ็ดศูนย์เออบางอย่างเนี่ยบางอย่างหลักศูนย์หอดใส่ละ
ก็มีอันหลักศูนย์มีศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ด
เออศูนย์เจ็ดแล้วเนาะมันก็เป็นกลับกลับอันละ
จ้าไปกลับน้ำ
แม่นมันก็เบิดจุตูคือเก่าแล้วมันขั้นกลับ
อืมค่ะกะ
แต่ว่าที่ถ้าถ้าที่เหลือนี่มันก็สิเหลือจะเอียงก็อันหาซี่ มักอยู่บ่บ่บ่มักก็บ่จับหรือมันหลายตัว
อืมจ้า
เอาซ้ำนั่นล่ะ
อืมค่ะก็เว้าถึงแล้วเลขนี้สูตรนี้ก็เป็นตาจอบแม่นบ่
บัดนี้อัน เก็บมาเก็บหลายเก็บถอยหลังหลายบ่ได้มันมันมันเมื่อยมันหลายสูตรหลาย
จ้า
ก็เลยถอยหลังหกงวดเข้าส่วนมากสิเข้าล่าง
อืมจ้า
แม่นอยู่เด้สูตรนี้
อืม จ้า
เขา
สิ
มีสูตรหนึ่งบ่เข้าบนล่างเลยมีเดียวมีงวดหนึ่งมั้ง
อืมจ้าแต่ว่า
งวดงวดที่มันออกหกสามน่ะ
ค่ะอืมเดี๋ยวสิเว้าให้ เอฟ ซี ฟังเนาะอันนี้ก็ให้สิเว้าอีกอยู่ดอกเป็นโค้งสุดท้ายก็รวมมาแล้วก็ให้ เอฟ ซี จอบเบิ่งเนาะ
ครับ
คือว่า
ว่าแปดแปดเท่าน่ะสูตรอันตารางอ่ะกับแปดเท่ากับ ส่งสิส่งสิมั่นใจอยู่แปดก็ได้
อืมค่ะ อู้แสดงว่าฝันดีเติบอยู่เด้นี่ฝันว่าได้เป็นตำรวจนี่
แต่จังว่าเอา อันมันมันจะเดือดขึ้นมาคือจังคนมาห้อง ที่เป็นผีหลอกเขาบ่จัก
อืม จ้า
เขาพยางใครวานรปภมาแจ้งกันบ่แม่นตีสี่ตีสาม
อืม
เพราะว่าเฮ้ยว่าซั่นเอาเรื่องงวกมาเอาไผว่ะย่างหาก็บ่มี
อืม
ก็เลยไปนอนก็เลยฝันอันนี้แหละ
อืมจ้า บ่แน่เด้อเนาะตรงอายุพอดีเนาะห้าศูนย์ศูนย์ห้านี่กับเลขนี่
ต้องสิดังชื่อๆได้บ่
เอ้าคือวาจั่งซั้นเนาะคันซั้นคลิปนี้เราก็ลงอันเลขอันอันสี่ทิศนี่กับเลขฝันไปก่อนเนาะเพื่อ เอฟ ซี สิบ่สับสน
ครับ ครับ
วัน
ลงวันนี้ไปจังจังสรุปก็ได้
จ้าค่อยสิสรุปพู้นล่ะเอาวันที่สามสิบซะเนาะ
ครับ
จ่อมือเลยเพราะว่าเราสิสรุปว่าเลขล่างเป็นจั่งใดเลขเอ่อบนเป็นจั่งใดหรือว่าเลขบนนี่สิ เน้นๆคัดให้เน้นๆอีกจั่งซี้นะ
จังว่าลงสูตรนี้แต่นำหามันเข้ามาเขาเจ้าก็สิบ่เห็นจังซี่นะ
แม่นจ้ะเดี๋ยวสิว่าคือบ่เว้าสู่ฟังแหน่เนาะเอามาเป็นแนวทางคือเก่านั่นล่ะ
เลขมันหน่อยหางบ่แม่นหยังดอกมันเข้ามันเข้ามันมีเฮ็ดถ้ามันเข้านี่มันมีกำไรเด้สาวมัน
แม่นอยู่ค่ะมันน้อยอีหลีอยู่เดะเนาะพูดถึงว่าเนี่ย
ว่า หน่อย หน่อยหน่อย
อืม
แต่
แต่มัน
โตมักคือเซียนมักก็มัก เจ็ดห้ากับเจ็ดเอ้ยเจ็ดห้ากับอ่า ศูนย์ห้าห้าศูนย์นั่นแหละ
โอ้มักแฮงนี่คือเจ็ดห้าห้าเจ็ดกับห้าศูนย์ศูนย์ห้านี่ล่ะมันตรงกับอายุ
แม่น
อืมจ้ะ โอ้ฟังเอาเด้อค่ะจั่งใดก็เป็นแนวทางคือเก่าเนาะถือว่าฝันดีเด้นี่ฝันว่า
เอา
อันฮอดแต่งตัวได้เป็นตำรวจตำรวจพุ่นน่ะ
คันแม่นผู้ใดมัก สามตัวก็จับใส่กันเจ็ดศูนย์ห้าโลด
เจ็ดศูนย์ห้าว่าติจ้ะเจ็ดศูนย์ห้าเด้อถ้ามักสามตัวอันนี้คือเว้าสู่กันฟัง
แม่น ครับ
อืมเอาเงินใส่มือนี่มันสิบ่เป็นห้าห้าศูนย์ได้บ่เนาะ
เอามันมันแน่นอนอยู่แล้ว
อืมเพราะว่าเอาเงินใส่มือห้าสิบบาทแหมใส่มือกับมือหาอยู่แล้วแหม ห้าห้าศูนย์ก็เป็นไปได้
เตะใส่โกเจ้าของรถ
แม่นจ้ะห้าศูนย์ห้าก็เป็นไปได้นี่ซื้อแบบนี้ซื้อเลขแปลกๆเพราะว่าเลขสัญจร
หรือมันหรือมันสิหามบ่สามวันหน้ามันห้าศูนย์ห้าจังซี่บ่
เนาะ นี่แหล้วย้านเป็นจั่งซี้แหล้วค่ะย้านเป็นห้าศูนย์ห้าหรือ
หรือเป็นหรือเป็นอันห้าไอ้ยังก็ศูนย์ห้าห้าบ่มีไฟเด็กเป็น
แม่นจ้ะอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ศูนย์ห้าห้า ห้าห้าศูนย์จั่งซี้ก็ได้มันบ่แน่นอนเดะ
เออได้ได้ตีเอาเฮ็ดเอาผู้ใดมักจังไหน
แม่น แม่นเพราะมันเป็นเลขวันออกอาทิตย์เนาะอันนี้ล่ะมันมักสิเป็นจั่งซี้ล่ะก็หาเว้าสู่ฟังกับความฝันแล้วก็เลขก็ถือว่าเลขสี่ทิศซะเนาะสี่ทิศสี่คู่จั่งซี้แหมเลขสี่คู่เนาะ
นั่น แม่น อันที่ผมลงไว้ผมผมว่าเลข ที่ ที่ตัวบนล่าง
อืมสี่คู่บนล่าง
แม่น
โอ้จ้ะเอาล่ะเด้อผู้ใดอยากติดตามทางเซียนก็เพิ่นมีเซียนเนาะเพิ่นมีช่องของเพิ่นคืออ่าเซียนหนองคายนำโชคแม่นบ่จ้ะ
ครับ
อืมเซียนหนองคายนำโชคคันแม่นอยากติดตามก็ตามนั้นเลยเด้อตามช่องที่ทางเซียนเพิ่นก็มีช่องคือกันติดตามติดตามได้เนาะค่ะ
หรือว่ามาเอาเก็บนี่แหละไปซะก่อน
ค่ะค่ะเอาจั่งใดก็อ่าวันที่สามสิบเด้อเราค่อยมาโทรสรุปว่าเอ้าจั่งใดเนาะงวดนี้เราพอ เอฟ ซี สิบ่ได้ลืมตัวเลขเนาะ
ครับครับ
จ้ะจ้ะเอาจั่งใดก็บ่รบกวนเวลาเฮงๆปังๆเด้อถือว่าฝันดีแล้วจ้าจั่งใดก็หมานคักๆแล้วงวดนี้
ครับครับ
ค่ะค่ะค่ะหวัดดีจ้าเซียน
ครับผม